มื้อนี้ก็สิมาเก็บพริกก่อนพี่น้อง มันสุกแล้ว พริกต้นเดียวนี่ละค่ะ รอหน้า มีอยู่สองสามต้นพี่น้อง นี่ก็สิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เก็บพริกพอได้กินพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลายดอก แต่ว่าเพิ่นดกเนาะ เก็บพริกนะคะ บักพริกสุกเป็นหยังมันคือบ่หวานเนาะ ที่ผลไม้สุกมันคือหวานพี่น้อง <laughs> ยายเนียงนี่ก็เว้าแปลกเนาะ เก็บพริกนะคะ พริกสวยๆ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้อง พอได้ไปตำแจ่วเนาะ กินกับส้มพี่น้อง แซ่บแซ่บ คำละหน่วย เผ็ด เผ็ดถึงใจเลยพี่น้อง หน่วยเดียวนี่จี๊ด ร้องขอเลย เผ็ดแบบร้องขอพี่น้อง ร้องขอหยังติ ขอน้ำ เพราะว่าเพิ่นเผ็ดแฮง ถ้าบ่เก็บเอามันก็จะเน่าเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเก็บไปก่อน อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ บักพริก บักเผ็ด เพิ่นว่า ก็พอได้ตำแจ่วอยู่เด้พี่น้อง พอได้ตำแจ่ว พอได้ใส่ส้มตำ พริกสดๆ ปลูกไว้ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะพี่น้อง พอได้เก็บกิน อยู่บ้านก็มีต้นหนึ่งเด้พี่น้อง พริกพันธุ์นี่ นี่ อยู่บ้านก็มีต้นหนึ่ง ก็สิเป็น อันนี้สิหน่วยเขียว อีกต้นหนึ่งที่เป็นดอกจุ่มๆนะ ก็จะเป็นหน่วยขาวๆพี่น้อง อันนี้สีเขียวพี่น้องนี่ กะดกดก แต่ว่าหน่วยเพิ่นสิเป็นบ่จุ่มพี่น้อง บ่คืออีกต้นหนึ่ง อีกพันธุ์หนึ่งเพิ่นสิจุ่มๆ พริกจุ่มนะแหมพี่น้อง อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูธรรมดา เดี๋ยวพอได้ไปตำส้มตำ พอได้ไปตำแจ่ว มีฮอดมดแดงทรายบาดนี้ มดแดงทรายก็หลายหลาย ว้าย พี่น้อง มดแดงทรายกัดข่อยเอ้ย แล้วพี่น้อง ได้แจ่วหนึ่ง เทิงมดแดงทรายกัดมือ ก็พอได้กินอยู่ เก็บเอามื้อละส่ำนี่ล่ะ แต่หน่วยมันสุก หน่วยดิบบ่เอาพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นอยู่ตลาดก็สิ 10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้บ่ได้หลายเด้ 10 บาทอยู่ตลาดก็ได้ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ